ยินดีต้อนรับกลับสู่อัคคารีวิววันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถกระบะที่หลายคนรอคอยอย่าง Nissan Navara สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์ดุดันขึ้นออปชั่นล้ำสมัยกว่าเดิมและฟังก์ชันภายในที่พัฒนาให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมืองและการท่องเที่ยวไกลๆรถคันนี้ถูกอัปเกรดในหลายส่วนทำให้เป็นหนึ่งในรถกระบะที่สมบูรณ์มากที่สุดของปี สองพันยี่สิบหก และเหมาะทั้งกับการใช้งานจริงและไลฟ์สไตล์ยุคใหม่ เริ่มต้นด้วยการออกแบบภายนอกที่ปรับโฉมใหม่หมดไฟหน้าเลดแบบเส้นคมชัดกระจังหน้าแบบใหม่ที่ดูดุดันและสปอร์ตขึ้นกว่าเดิม กันชนหน้าดีไซน์หนาให้ความมั่นคง แข็งแรงและเพิ่มความรู้สึกพรีเมียมเส้นสายด้านข้างคมชัดขึ้นเพิ่มลุคที่มีเอกลักษณ์ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาดใหญ่ช่วยให้ตัวรถดูภูมิฐานกว่าเดิม และในรุ่นท็อปยังมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบใหม่ที่ให้ความหรูหราและโดดเด่นแม้ขับตอนกลางคืน มาถึงภายในห้องโดยสารที่พัฒนาแบบยกระดับครั้งใหญ่ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก เน้นความกว้างความนุ่มสบายและฟีเจอร์ไฮเทคมากขึ้นเบาะนั่งถูกออกแบบใหม่ให้ซัพพอร์ตสรีระได้ดียิ่งขึ้น ใช้วัสดุหนังคุณภาพสูงให้สัมผัสที่พรีเมียมและนุ่มสบายแม้เดินทางไกล คอนโซลหน้าออกแบบใหม่เพิ่มพื้นที่จัดวางของและใช้เส้นสายแบบโมเดิร์นหน้าจอกลางขนาดใหญ่ที่ตอบสนองเร็วขึ้น รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายทำให้ใช้งานง่ายเหมาะกับคนที่ต้องการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนตลอดเวลา ระบบเสียงคุณภาพสูงถูกใส่มาในรุ่นใหม่ ทำให้ห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูและสบายกว่าเดิมอย่างชัดเจน โดยเฉพาะคนที่ชอบเดินทางไกลหรือเปิดเพลงระหว่างขับ ขอบอกเลยว่ารถคันนี้ตอบโจทย์มาก บวกกับการเก็บเสียงที่พัฒนาดีขึ้น ช่วยลดเสียงลมเสียงยางและเสียงเครื่องยนต์ทำให้ Navara สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในรถกระบะที่เงียบที่สุดในคลาส นั่งแล้วให้ความรู้สึกคล้ายรถ เอส ยู วี ระดับกลางมากกว่าเป็นกระบะ สำหรับห้องนอนด้านหลังหรือพื้นที่ที่หลายคนใช้ในการพักผ่อนเมื่อเดินทางไกล Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ก็ให้ความสะดวกสบายที่ดีกว่าเดิม ช่วงเบาะด้านหลังมีมุมเอนใหม่ที่นั่งสบายขึ้น เบาะนุ่มขึ้นและช่องแอร์หลังที่ออกแบบใหม่ทำให้ลมกระจายทั่วถึง ไม่ว่าจะเป็นการนั่งใช้งานในเมืองหรือออกทริปต่างจังหวัด การนั่งเบาะหลังจะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น ใครที่ชอบดัดแปลงพื้นที่หลังสำหรับพักแบบแคมปิ้งหรือทำเป็นโซนนอนแบบชั่วคราว บอกเลยว่า Navara สองพันยี่สิบหก ตอบโจทย์มากเพราะพื้นที่กว้างขึ้นและการเปิดประตูหลังทำได้กว้างกว่าเดิม ทำให้การจัดเตรียมของต่างๆทำได้ง่ายขึ้น ในส่วนของห้องน้ำที่ในบริบทของรถรีวิวหลายครั้งหมายถึงระบบความสะดวกพื้นฐาน เช่นพื้นที่ใช้สอยการจัดเก็บและช่องเก็บสัมภาระต่างๆ Navara สองพันยี่สิบหก ได้ปรับดีไซน์ช่องเก็บของให้ใช้งานง่ายขึ้น มีช่องเก็บของแบบฝังคอนโซลข้างประตูใหญ่ขึ้นใส่ขวดน้ำขนาดใหญ่ได้สบายกล่องเก็บของกลางมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นและเปิดง่าย เหมาะกับการเก็บของสำคัญเช่นกระเป๋าสตางค์โทรศัพท์หรือเอกสารต่างๆ คนที่ใช้รถกระบะทำงานหรือเดินทางไกลบ่อยๆ จะรู้เลยว่าฟังก์ชันพวกนี้จำเป็นมาก และ Navara สองพันยี่สิบหก ก็ทำออกมาได้ดีจริงๆ นอกจากนี้ยังมีช่องชาร์จ ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี และช่องเสียบ สิบสอง วี พร้อมพอร์ต เอ ซี สำหรับใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าบางชนิดทำให้รู้สึกสะดวกเหมือนมีมุมอเนกประสงค์ภายในรถ ต่อมาคือ ห้องคนขับ ซึ่งเป็นอีกจุดเด่นที่ได้รับการอัปเกรดหลายอย่าง พวงมาลัยใหม่จับถนัดมือมากขึ้น ใช้วัสดุคุณภาพดีและมีปุ่มควบคุมครบถ้วน ทั้งระบบเสียงระบบนำทางและการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิทัลที่ให้ข้อมูลครบถ้วนและปรับแต่งได้ตามความต้องการ ทำให้การขับรถรู้สึกล้ำสมัยใช้งานง่าย และไม่รกสายตาระบบควบคุมอุณหภูมิแบบดิจิทัล สอง โซนทำงานรวดเร็ว และช่วยให้ขับรถสบายในทุกสภาพอากาศ ตำแหน่งเบาะคนขับสามารถปรับได้หลายทิศทาง ทำให้รองรับทุกสรีระและช่วยลดอาการปวดเมื่อยเมื่อต้องขับนานๆรุ่นท็อปมาพร้อมเบาะไฟฟ้าพร้อมระบบดันหลังแบบปรับได้ และยังมีระบบมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่คมชัดขึ้นกว่ารุ่นก่อนช่วยให้การถอยรถหรือขับในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่าย แม้คนที่ไม่ชำนาญก็สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ ขุมพลังของ Nissan Navara สองพันยี่สิบหก ก็ถูกปรับปรุงให้มีทั้งความแรงและความประหยัด เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบใหม่ที่ให้กำลังดีขึ้น การตอบสนองต่อคันเร่งเร็วขึ้น และเสียงเงียบกว่าเดิมการเกียร์ก็ถูกจูนใหม่ให้ไหลลื่น ไม่กระตุกและทำให้การขับขี่ในเมืองสนุกขึ้น รุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อก็ได้รับการอัปเกรดระบบส่งกำลัง ทำให้การลุยทางโหดๆทำได้มั่นคงขึ้นไม่ว่าจะทางโคลนทางชันหรือทางหิน ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ก็ครบเช่นระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนรถในจุดอับสายตาระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแปรผัน และระบบช่วยควบคุมการทรงตัวทำให้เหมาะทั้งสำหรับใช้งานครอบครัวและงานที่ต้องการความแข็งแรง เรื่องการนั่งโดยรวมให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มขึ้น ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนดีขึ้น แต่ก็ไม่แข็งจนรู้สึกกระด้างทำให้การขับทั้งในเมืองและนอกเมืองให้ความสบายมากขึ้น คนที่เคยรู้สึกว่ารถกระบะส่วนใหญ่กระเด้งหรือขับแล้วเมื่อย จะรู้สึกได้ชัดเจนว่า Navara สองพันยี่สิบหก พัฒนาไปไกลมากในด้านนี้ ท้ายกระบะถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายขึ้น ฝากระบะเปิดเบาและปิดง่าย พื้นกระบะยึดของได้แน่นแข็งแรงและรองรับน้ำหนักได้ดีใครทำงานขนของหรือใช้งานหนักๆจะต้องชอบแน่นอน แม้จะใช้งานในชีวิตประจำวันธรรมดาก็ถือว่าทำได้ดีเพราะมีช่องเก็บและช่องยึดหอลายจุด ช่วยให้ของไม่กลิ้งไปมาในขณะขับขี่ โดยรวมแล้ว Nissan Navara สองพันยี่สิบหก เป็นรถกระบะที่พัฒนาแบบครบทุกด้าน ทั้งดีไซน์ฟีเจอร์ความปลอดภัยความเงียบความนุ่มสบายและสมรรถนะที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน เหมาะสำหรับทั้งใช้งานจริงงานบรรทุกและการเดินทางแบบครอบครัวฟังก์ชันภายในทั้งห้องโดยสารห้องนอนด้านหลังห้องอเนกประสงค์และห้องคนขับล้วนออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่อย่างแท้จริง ถ้าคุณกำลังมองหารถกระบะที่ครบเครื่อง ใช้งานได้หลายแบบและให้ความภูมิฐานมากขึ้น Nissan Navara สองพันยี่สิบหก คันนี้ถือเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีที่สุดของปีนี้อย่างไม่ต้องสงสัย ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปรีวิวครั้งหน้า